ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปพลิเคชันใหม่มาแนะนำนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า DongBao นะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ เว็บนี้อ่าแอปตัวนี้สามารถถอนเงินเข้า Wallet to Wallet ได้ PayPal ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราก็ได้นะครับ นี่ครับ โดยที่ขั้นต่ำถอนเงินเข้า True Wallet ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ใช้คะแนนสาม สามล้านเหรียญนะครับผม อ่าครับผม แล้วผมจะมาสอนหา หาเหรียญง่ายๆก็มาตรงนี้ครับ วิธีแรกก็ให้เรามาอ่าน อ่านข่าวนะครับ แล้วก็คลิกไปอันนี้ก็ได้ครับ ให้เราเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ สังเกตนี่ครับ ไอตัวเนี่ยครับ ถ้ามันหมุนจนครบรอบนะครับ เราก็จะได้เหรียญนะครับผม อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวรอให้ครบก่อนนะครับ เว็บนี้จะทำงานเกี่ยวกับอ่าการอ่านข่าวนะครับผม คล้ายๆกับบัตเบ้แล้วก็คอยเซนแล้วก็อ่าไทเดลี่นะครับผมทำงานเหมือนกันครับผมก็อ่าคลิกตรงนี้ครับ เราก็จะได้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ได้ร้อยแปดสิบแล้วอีกวิธีหนึ่งที่หาเงินได้ง่ายๆเลยครับ หาเหรียญได้ง่ายๆก็มาตรงนี้ครับ เข้ามาที่งานนะครับ แล้วก็คลิกมาที่งานให้เรามาเช็คอินนี้ก่อนครับ แล้วก็มารับตรงนี้แปดร้อยบาทก็ได้ครับ ตรงนี้ครับโบนัสรายวันก็คือ วันหนึ่งเราสามารถหาได้สิบหกล้านเหรียญนะครับ ต่อวันก็คือให้เราทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับผม เช่นอันนี้ก็ให้เราดาวน์โหลดและลองเล่นเกมในนี้ครับ ก็ให้เราก็ทำตามนี้ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับห้า ห้าล้านเหมือนกัน แล้วไอ้ตัวนี้ก็หมุนลุ้นรับโชคนะครับ ก็ให้เรามาลองคลิกดูก็ได้ครับ จะให้เราสุ่มนี้นะครับ จะให้เราสุ่มสิบ สิบอันต่อครั้งนะครับ ก็เขาจะมีเวลาให้เรานะครับ เขาจะมีเวลาให้เรานี่ครับ ช่วงตีห้าถึงสิบโมงครับ ตีห้าถึงสิบโมงแล้วก็จะได้สิบครั้งนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดโมงถึงสามโมง แล้วก็สี่โมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็สองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ เราสามารถหมุนหนึ่งอ่าสี่สิบครั้งต่อวันได้นะครับ ถ้าเราเข้ามากดหมุนตามระยะเวลานี้ครับ ที่เขากำหนด ก็อันนี้ผมก็กดไปแล้วนะครับ ที่ผมกดอีกสักครั้งนะครับ รางวัลสูงสุดก็หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นหก พันนะครับผมไอตัวนี้ ตัวหมุนกงล้อนี่นะครับ เราก็เว็บนี้ก็แอปตัวนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณ ไม่ถึง สามวันนะครับใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ อ่าครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครดาวน์โหลดแอปไว้ใต้คลิปนะครับก็ ลอง มาทำกันดูนะครับแล้วก็ถ้าเชิญเพื่อนก็ได้ ห้าแสนไปเลยครับห้าแสนเหรียญนะครับ แต่ให้เพื่อนเรากรอกโค้ดตรงนี้นะครับให้เรามาที่ใส่ รหัสโค้ดนี้นะครับผมให้เพื่อนมาใส่โค้ดของเราตรงนี้ครับ สามเก้าเจ็ดหกเจ็ดห้าสี่สามนะครับอันนี้ก็เป็นของผมนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ให้ใส่ตัวนี้ได้นะครับหรือว่าถ้ามีทางครอบครัวญาติพี่น้องก็ใส่ของญาติพี่น้องก็ได้ครับผม อ่าครับ วิธีนี้หาเงินตรงนี้ก็ เร็วที่สุดแล้วครับก็จะมีแบบทดสอบให้เราก็ได้ครับเชิญเพื่อนก็ได้ครับ นี่ครับผม ถ้าใครสนใจก็ ลองมาทำกันดูนะครับ แอปตัวนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับแอปใหม่ล่าสุดเลยครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ